สวัสดีครับ จาก Kuruma นะครับ วันนี้นะครับ Android นะครับ ตัวนี้ Full Function นะครับ Full Function งานนะครับ ตัวนี้เป็นจอ 2K นะครับ แรม 828 นะครับ รองรับกล้องรอบคันนะครับ แล้วก็ออกจอเพดาน HDMI out ได้นะครับ Fiber Optic Coaxial มีให้ครบนะฮะตัวนี้ ตัวนี้จัดเต็มเลยนะครับ ติดได้กับรถทุกรุ่น HDMI out ออกจอเพดานชัดเจนนะครับ รุ่นนี้ HDMI out ตัวนี้ไม่delay ด้วยนะครับ เป็น on board นะครับ ไม่ใช่เป็นตัวแปลงนะครับตัวนี้นะครับ โอเคนะฮะ ตัวนี้สเปค 2K 2000คูณ1,200นะครับ แรม 828 7862S 2 CPU 8 core นะครับ Dual CPU นะฮะตัวนี้แรงสุดในตลาดนะครับ YouTube Google Map แบ่ง 2 จอกล้องรอบคัน CarPlay Android Auto มีให้ครบนะฮะตัวนี้ เบ็ดเสร็จเลยนะฮะตัวนี้นะครับ แบ่ง 2 จอ Google Map CarPlay มีให้ครบนะครับ ใส่ sim ได้นะฮะ Wi-Fi 5G sim 4G มีครบนะครับ HDMI out มีครบนะครับ กล้องรอบคันได้นะครับตัวนี้ โอเคนะครับ รีวิวคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ครบสมบูรณ์ที่สุดนะฮะตัวนี้นะครับ ราคานะครับไม่เกิน 15,000นะครับ ประมาณ 15,000นะครับ พร้อมติดตั้งนะครับ พร้อมหน้ากากสำหรับรุ่นทั่วไปนะฮะรุ่น CAN bus มีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะครับ โอเคนะครับ จากร้าน Kuruma นะครับ ติดต่อสอบถามได้ครับ สวัสดีครับ